ตายชุดขนาดนี้เมืองไทยหนาวมากเลยมั้งอ่ะใบให้ว่านี่คือตัวละครที่เป็นเพื่อนรักของตัวละครตัวนี้ นี่ไงล่ะเพื่อนรักเพื่อน love แกของชุดคอสเพลย์จ้า แน่นอนเป็นชุดจาก Genshin Impact อีกแล้ว เป็นชื่อของ Sandrone Mario เนี่ยเริ่มเลยพร้อมแล้ว
เริ่มต้นด้วยวิกของน้อง Sandrone
วิกแข็งแรงมากเจไม่ใช่ลองดู ต่อไปคือที่คาดผม bonnet ของน้อง เนี่ยแล้วใส่แค่นี้ยังสวยเลย ไม่และคนบ้าอะไรชมตัวเองอยู่ยากถุงมือสั้นสีขาวหนึ่งคู่คอเซ็ตพร้อมกับเชือกปลอกคอจ้า ชุดจะเป็นแบบโชว์ไหล่อันกว้างใหญ่ของเรา ตัวเดรสจะเป็นกระโปรงยาวแล้วก็บานมาก มาที่สิ่งที่ใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือเสื้อคลุมลวดลายงาม prop prop ต่างๆ ไม่ก๊อกแก๊กแถมนี้ฉันจะมีแบบสีฟ้าให้ด้วย ใหญ่เลยนี่คือทั้งหมดทั้งมวลรูปคุณหนูขี้วีนนี้ไปดูกันได้ในฟอร์บอลและอจอเช่นเคยนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวไปลองหาโคลัมบิน่าดูดีกว่า
星と深淵を目指せ、ファデュイの領域ナドクライへようこそ。
เธอถึง Sandrone จะพูดจาแย่แค่ไหน แต่ว่ามีคนรัก Sandrone เยอะนะเธอ โดยเฉพาะนี่นี่นี่และนี่เอ้ยเกิดจากอ้าวเฮ้ยเจ๊ยังไงเนี่ยเออไม่อยากจะอวดฉันไปบูธเกนชินมาฉันได้หนุ่มฟลินแล้วกันเธอ การได้มาก็คือง่ายเกินเขาบอกว่าคนที่คอสเพลย์มาให้ถ่ายรูปเช็คอินและของรางวัลงี้เอามาถึงจุดเล่นเกมแล้วมาดูว่าสติปัญญาฉันจะเป็นยังไง คุณชามี่จับคู่ท่าเฉินเหอค่ะ เลือกอย่างมั่นใจธาตุหินจ้า
หินแหม่มสิ
โอ้โหโง่อะไรเร็วธาตุอะไรธาตุอะไรน้ำแข็งจ้านี่
ต่อไปเป็นเมืองอะไรคะคุณชามี่
กะหรี่เยสิจ้าน้องสาวและนี่คือหลักฐานว่าฉันได้ฟลินจริง ๆ ไม่ได้ต่อ อีกอันเป็นของรางวัลเช็คอิน
ว้าให้ในที่สุดเพื่อนรักเพื่อน love
โคลัมเบเดี๋ยวเมื่อไหร่จะเลิกอยู่สักทีดิเงียบต่อไปมาเช็คตลาดดีกว่า Fatui มาตีตลาดที่นี่หรือไม่
อ่ะยังยังไม่เจอยังไม่มีเนาะ
อ่านี่ไงในที่ก็เจอแล้ววิ่งว้าไป
ชู
Fatui ก็ไม่ตีตลาดนะจ๊ะ
เออน้องค่ะพี่ขอลอมาได้ไหมแลกกันกับฟลิน
ได้เลยค่ะพี่คนสวย
และตอนแรกหล่อนจะขิงคนอื่นทำไม เอาไว้ลืมบอกไป ตั๋วงานที่เป็นการ์ดโฮโลแกรมเกนชินอะสวยมาก ปีหน้าขออย่างนี้อีกอยากเกใครพลาดปีนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้ามาพอกันใหม่ สุดท้ายอยากฝากถึงเกนชิน รีบๆเอาน้อง Sandrone เข้ามาในเกมได้แล้ว มีคนอยากเล่นน้องเยอะมากบอกเลย